นะหนามมันอ่อนนะไปหาเซมบาผ่านนะเอาเซมผ่านมาอีก มาซอซออันมองอันนี้มัน
มันบ่ตายบ่เฮาขุดมันบ่ตายบ่
เงามันนะหำ
นี่ตายอยู่เพื่อน้อยมันก็มีเนาะ
ซ้อนกันอยู่ครับ
เฮ้ยน้ำมันบางๆนึงน้ำอันนี้บอกคือน้ำมันอ่อนอันนั้น
หาติ้งมันไหมฮะ
จริงไงเลย
ติ้งมันน่ะที่เป็นติ้งอยู่เลยติ้งแบบนี้นอกจากเงามันจะมีติ้งเด้
บ่
อืม
บ่แสดงว่าเรายังประสบการณ์ยังอ่อนอยู่
ติ้งติ้งมันมันอันอันนี้แหละ
มันห้านาที
ที่มัน
มัน
นี่บ่นี่นี่บ่นี่
มันอันนั้น
มันแก่เลย
หึ
คิดเห็นแบบนี้เห็นติ้งมันก็บ่บ่เห็นมันง่ายเลย
มันอยู่นี่นี่
นั่นนั่น
นี่
นั่น นั่น
เห็นกันนะทุกหวานหาเงาเงาที่มันเป็นที่เห็นบ่ติ่ง
เห็นบ่ติ่งมันหำ
อันไหนมาเบิ่งดูดิ
หึนี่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 
แบบนี้บ่
เออหันไปทางไหน
มันสิแตะเอาไปแม่นบ่
มันคาดไปทางไหนบ้าง
เต็ม
นี่หูน้อย
เต็มสวะ
โอ้
เต็มตัวน้อยมันก็ฟองฟังไว้
เกมก็มีทำนี้เนาะ
เลยเต็มมีซ้ำนี้
ตอนนี้มันมีลายโหอยู่ด้วยนี่
หลายนั่นเลยถูกเน้นเบิดป่า
หลายนะติ้งมันขาดแล้วบ่เห็นได้บัดนี้ขุดหาติ้งมันเนาะเขาเคาะกุ๊กกุ๊กกุ๊กใครเขาขุดลัด
น้องนัวเชียวิว อะไร
มันอ่อน
โค้งที่บ่
จักภาษากลางห้องมันนี่หยัง <laughs> นี่เอาไปเฮ็ดหวาน ไปนึ่งเฮ็ดหวาน